สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ
เออ
M1 EP 2ครับผม มาฟังธรรมต่อจากช่างหลาดครับผม
ไม่
เรื่องยกเรื่องอะไรดีครับ
ไม่ใช่ธรรมะหรอกพูดถึงความเป็นจริงของ
เออนี่แหละครับ ครับผม
ชีวิตสัตว์โลก
ครับผม
โดยเฉพาะมนุษย์ มนุษย์เราจะมีช่วงมันมีสี่ช่วง ช่วงตั้งแต่ตั้งพศมาเนี่ยพศเริ่มต้นจากพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานขึ้นไปแล้ว ปรินิพพานไปแล้ว ก็ตั้งพศมาเลย ตั้งแต่พศ8มาถึงปัจจุบัน มันจะมีช่วงการใช้ชีวิตของมนุษย์ มนุษย์เราจะมีสี่จังหวะ สี่เวลาตั้งแต่อายุเริ่มต้นมา2000พศ1มันจะมาถึงพศ200พศ500มันจะเปลี่ยนผ่านมนุษย์จิตใจมนุษย์มันจะไม่เหมือนกันแต่ละยุคแต่สมัย
ครับ ครับผมครับผม
และปัจจุบันนี้ คนที่เกิดในช่วงพศ 2400 ถึง 2499 มันจะเป็นยุคของ คนมีบุญ ที่เรียกว่ามนุษย์ ช่วงสมัยมนุษย์ช่วง 2400 ถึง 2500 เนี่ยจะเวลามนุษย์พูดกันเขาจะใช้เหตุใช้ผลไม่ใช้ความรุนแรง ไม่ใช้ความรุนแรงนะ แต่ช่วงที่ 2,500 ถึง 2,565 ปัจจุบันนี่แหละ เราสังเกตดูนะ ทั้งวัยรุ่น ทั้งคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ในช่วงอายุ
ฆ่ากันตายอยู่ดึกๆโอ้โหยงครับผมนะ
เขาไม่ได้พูดด้วยเหตุผลนะ
ไม่เอาอารมณ์เป็นใหญ่
วิ่งรถปาดหน้ากันก็ฆ่ากันเลย
ฆ่ากันแล้ว
ลงมาเอ้ยมึงทำอะไรมึงทำไงอย่างเงี้ย
สัตว์แล้วโปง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 
แต่สมัยโบราณเนี่ย สมัยช่วงคนโบราณสมัยก่อนอ้าว พูดกันทักทายกัน เวลาเดินส่วนมากมันจะเดินเนาะถามไถ่กันมีอะไรก็แบ่งปันกันกิน จิตใจเนี่ยเป็นเทวดา เดี๋ยวนี้ คนไม่ใช่ใจเทวดา
ใจสัตว์ไปเลย
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ถึงว่าใจสัตว์แต่ว่า
ใจสัตว์ แต่มันก็ลด
ใจเป็นยักษ์เป็นมาร
โอ้โหครับผม
เห็นกันแม่ฆ่าลูก
เห็นครับ
ลูกฆ่าแม่
เห็นครับ
ผัวฆ่าเมีย
เห็นครับ
เมียฆ่าผัว
หวยเห็นครับ มีทุกอย่างครับ
ทีนี้ก็ เมีย
ชู้
มีชู้ผัวมีชู้
ชู้
แล้วก็ครอบครัววุ่นวาย
วุ่นวาย
ผัวเมียเวลาทะเลาะกันไม่ใช่เหตุผล
ลงไม้ลงมือ
ลูก
ตุบตับตุบตับ
ก็ไม่ฟังความไม่ฟังไม่เชื่อฟังพ่อแม่ จริงๆอันนี้
จริงครับผมผ่านมากับ
เวลาพ่อแม่พูดไปเขาก็ไม่พูด
ชีวิตผม
เขาจะไม่ฟังแต่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าพ่อแม่บอกว่า
ฟัง หยุด
มึงไม่ต้องไปนะอันนี้
เออก็ไม่ไป
ไปดูโรงหนังโรงละครห้ามไปนะอยู่บ้านอยู่เรือนเป็นผู้หญิงน่ะ
เออ อ่า
ห้ามออกจากบ้าน
เออ
เดี๋ยวนี้เขาจะพูดยังไงรู้ไหม
ยังไงครับ
เด็กวัยรุ่นเนี่ย แม่อยู่บ้านดีที่สุด ไม่ต้องพูดอยู่กับบ้านนี่แหละเดี๋ยวหนูไปเอง <laughs> คนเฒ่าคนแก่อยู่นิ่งๆอย่าพูด มีอะไรก็อยู่
<laughs>
มันลำบากทุกวันนี้นะเดี๋ยวนี้มันเป็นคนคำว่าคนรู้ไหมภาษาคน
รู้จักครับ
คนนี่มันลุยมันเละ
โคเลโคเล
โคเลโคเลนะ
ควรกวน
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นมนุษย์นะ
มนุษย์
มนุษย์นี่ถือว่าเป็น
สัตว์ประเสริฐ
สัตว์ประเสริฐถือว่าจะเรียกเป็นเทวดาก็ได้
จะเอาแบบสัตว์แบบยอยักษ์หรือสัตว์แบบสัตว์วัวควายเลือกเอา
เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ามนุษย์พันธุ์ใหม่
เออ
เปลี่ยนผ่าน
ครับ
เปลี่ยนผ่านไปแล้ว อย่างนี้มาพิจารณาโอ้มันใช่นี่หว่า แต่ว่าต้องพิจารณาต้องมองโลกแต่ว่า เราต้องเข้าใจในยุคปัจจุบันนะคนแก่ต้องเข้าใจยุคปัจจุบันด้วย และก็ ลูกหลานก็เข้าใจ ต้องศึกษาคนที่เกิดมานานพ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านพูดมามีเหตุผลไหมเราก็สอนให้ลูก รับฟังความคิดเห็นความสอนของพ่อแม่เนี่ย ฟังเอาแล้วไปปฏิบัติปฏิบัติได้แค่ไหนก็ขอให้ปฏิบัติ เห็นไหม แต่ทีนี้พ่อก็ต้องเข้าใจลูกหลานเพราะว่ามันเป็นคนละสมัยนะเราจะบอกถือไม้เรียวนี่ไปฟาดก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เดี๋ยวนี้เขาห้ามครูตีนักเรียนไหนเป็นยัง
ห้ามเด็ดขาด ผิดกฎหมาย
เป็นเพราะอะไรเขาถึงไม่ให้ตีนักเรียนเพราะว่าเด็กทุกวันนี้มันไม่เหมือนเด็กเมื่อก่อน ถ้าตีมันอาฆาตนะเด็กทุกวันนี้นะเข้าใจไหม
โอ้เข้าใจครับ
เมื่อก่อนเนี่ยไหว ครูตีนี่โว้ย นบมือล่ะ
ผมโดน ตีด้วย
กลัวทีนี้โว้ยกลัวครูล่ะ
กลัวทุดเลยกลัวตี หวายนั่นหวายแท่งๆนะเอามามันเกี้ยวใส่อันชกรับมันจุกอยู่ ไปเที่ยวงานนะเมื่อคืนเขาครูห้ามไปนะมันธรรมดา
นี่ เขาเลยตั้งกฎเกณฑ์ใหม่
ครับ
ครูห้ามตีเด็กนักเรียนก็จะตั้งกฎหมายใหม่
ครับผม
เวลาตีบางที ครูเนี่ยก็มีอารมณ์ค้างมาจากบ้านมาลงที่เด็กทีนี้ โดยเพราะว่าครูมันมีหนี้สินเยอะ
ไม่ต้องบรรยายหรอก ไม่ต้องบรรยายหรอกรู้ดี
ทีนี้ถ้าล่อกับผัวกับเมียมาลงกับเด็ก ทีนี้เขาก็เลยตั้งกฎเกณฑ์มาห้ามตีเด็กเพราะว่าเมื่อก่อนครูนี่ตีเหมือนลูกเด้ ตีด้วยความสงสาร
ตีด้วยความรัก
ความรักความสงสาร
ตีด้วยความรัก
ตีแล้วก็ไปนั่ง
ตีเพื่อสั่งสอน
เสียอกเสียใจทีนี้
ผมเคยโดนด้วยตีน่ะ
คนครูเมื่อก่อนครูนี่เป็นครู
เจ็บสุด เจ็บสุดเจ็บสุดเจ็บสุด
เป็นแม่แบบที่ดีเด้
ใช่
ไม่ใช่แม่แบบเอ็นเอียงเหมือนทุกวันนี้เด้
เรือจ้าง เรือ
นี่เราไม่ได้ดูถูกครูหรอกแต่ว่าครูผู้ดีก็มี
ครับ มันก็เราเห็น
แต่ว่าเราก็ไม่โทษเพราะว่าการเป็นอยู่มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
มัน ใช่
ปากกัดตีนถีบดิ้นรน
ช่าง เออช่างหลาดพูด
ทุกวิชาอาชีพ
เข้าเป้าเลยครับ ถ้ายิงปืนนี่เข้ากลางเป้าทุกนัดนะที่พูดวันนี้ครับ
อย่างตำรวจเนี่ยก็เหมือนกัน
ครับผม
มันจะดีทุกคนก็ไม่ได้
ไม่ได้
มันจะชั่วทุกคนก็ไม่ใช่
มันก็ไปไม่ได้
มันไม่ใช่
แต่ถ้าไม่มีตำรวจอยู่ไม่ได้นะ
ถ้าไม่มีตำรวจ
อยู่ไม่ได้ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ เหมือนกับพระอยู่วัดนี่แหละสมมุติว่าพระไม่มีเราเดี๋ยวนี้พระว่าโอ้พระบดีอยู่วัดอยู่วัด
เออ
แต่ว่าถ้าไม่มีพระแล้วทำไงก็ไม่ได้เวลาตายมาเป็นยังไงจะเอาพระที่ไหนมาสวดสมมุติว่าไม่มีพระสักองค์
อืม จะเปิดซีดีเอามันก็ไม่เหมือนพระวะที่
เพราะฉะนั้นมันจะชั่วจะดีเราก็ต้องมีไว้มั่ง
ครับ
ถูกไหม
ครับถูกครับ
อย่างตำรวจเนี่ยจะชั่วจะดี
เขาเขาเลยรู้ว่าผมเป็นตำรวจเลยทีนี้ <chuckles>
ถ้าสมมตินะ นี่สมมติว่า ตำรวจมานั่งอยู่นี่นะเขาจะมาปล้นเขารู้ว่าดาบสุดใจนั่งอยู่นี่นะ
เออ เออ เออเอา
เขาก็เปลี่ยนใจเลยนะ
เออ
แต่เราก็ไม่ได้มานั่งเฝ้าอยู่นี่หรอกแต่เพียงเขาดูตำรวจเขายังมีความกลัวนะ
เข้ามาบ่อยนะเออ
เขายังมากลัวเด้เขาจะทำผิดกฎหมายจะปล้นร้านนี้ก่อนนะ
ก็มาเออไม่
อุ้ยไม่ไหวแล้ว
มาทุกวันตำรวจ
ตำรวจนั่งอยู่นี่มาทุกวันกูไม่กล้าแล้ววะ
เออ
แน่
เปลี่ยนเป้าเลย
มันยังดีอยู่นะ นี่ตอนนี้ตำรวจมันชื่อคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ รักษาได้ทั่วประเทศไทยนี่แหละ
จับได้ทั่วประเทศ
ไม่ใช่ว่าจับได้ทั่วประเทศเดียวแต่จับ <coughs> เหตุการณ์ซึ่งหน้านะ
ใช่ท่านพูดเลยอ่ะ
เหตุการณ์ซึ่งหน้าถ้าเหตุการณ์ไม่ซึ่งหน้ามันต้องให้ตำรวจพื้นที่เขาจัดการใช่ไหมอย่าง
ใช่ใช่ใช่ ช่างรู้ลึก
นี้สมมติเขาปล้นกันยิงกันทีเนี้ย
เออ
พื้นที่อยู่อำเภอเลิงใช่ไหมแต่ดาบสุดใจนั่งอยู่นี่
เออ เออ
ดาบสุดใจไประงับเหตุได้นะไม่ได้ก้าวก่ายนะเพราะว่ามันอยู่ในเฉพาะหน้า
ใช่ ไม่ใช่ก้าวไกล ถ้าคุณไม่ทำหน้าที่อะไรหรอ
ถ้าไม่ใช่จะตายเลยละเว้นแหละ
คุณคาราเวนการปฏิบัติหน้าที่หนักเลย
หนักเลยเด่น นั่นแหละ
นี่ท่านรู้จริงรู้ลึกครับผมเออ
รู้จริงรู้จริง เรื่องนั้น
เขาเอ่ยกันว่าซึ่งหน้าถ้ามาที่หลังไม่เห็นมัน
ไม่เห็น
ต้องสอบพยานสอบอะไรฟ้องศาลโน่นหาตัวมาไม่ใช่ว่าจะจับได้ง่ายเลยครับ
ไม่ได้
จับคนคนหนึ่งนะมันไม่ใช่ง่าย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ว่ายไปจับเขาเลย
ตามมาไป
เดี๋ยวนี้ศาลเขายิ่งไม่ให้จับก็ต้องมีหมายศาลหมายค้นอะไรเนี่ย
ใช่ ไม่ง่ายไหมเพราะว่า ถ้าจับแล้วมันยาว คดีนะ
เรือดาบสุดใจเนี่ยจะมาว้ยตรวจค้นพญาราชก็น่ากว่า
มันบ่ได้
ไหนล่ะใบ
ไม่ค้น
ศาลน่ะใบศาลน่ะ
ไม่มี
ไม่มีด้วยเจ้าก็ไงหลังบอกเราก็ยอมเจ้าเลย <laughs> หมายค้นอยู่ไหนมาเลยแหละไม่มีหมายค้นไม่หมายค้น โดนเลยแหละ
โดนเลยแล้ว
เอาที่มันต้อง
เอา แค่นี้ก่อนวันนี้เนาะครับสองคลิปนะครับขอบคุณครับ
โอเคโอเค
คุณคุยกับท่านเดี๋ยวโอ้ได้ความรู้เยอะเหลือเกิน